ซูมดูก้อนน้ำชัดๆก่อนครับ มีน้ำอยู่ครับ นี่ครับตัวอ่อน ตัดไปดูผลงานข้างล่างอีกทีครับ สวัสดี ท่านผู้รับชมทุกคนนะครับ หัวโล้นๆยังไงไม่รู้ครับ น้องมาตัดผมให้ ตัดเอาสั้นๆเลยครับ มาเดินป่าครับวันนี้เจอผึ้งรังหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ สายแล้วครับ ประมาณเที่ยงแล้ว รถมอเตอร์ไซค์มาครับ ทำครบทำอะไรเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับครบแล้ว เล็กๆยาวๆครับ เพราะว่ามันได้ขึ้นนิดนึง มีดหล่นครับ ไปดูรังผึ้งครับ รังผึ้งอยู่ตรงนี้ครับ เกาะนานแล้วครับ ดูจากรอยการเกาะครับ ตัวแม่ลามขึ้นคอนไปเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวแม่ลามคอนครับ ต้นไม้แห้งครับ กระดึบเอานิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูก้อนน้ำฝั่งนู้นครับมีหรือเปล่า นี่ใต้รังนะครับ ก้อนน้ำอุ่มๆครับ แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยครับมันจะมีน้ำหรือเปล่าไม่รู้ครับ ไปลุ้นกันข้างบนครับผม เดี๋ยวขอ เตรียมตัวแป๊บครับ เสื้อแขนสั้นครับวันนี้ หมวกก็ไม่ได้เอามาครับ ถ้าดุก็ ตัวใครตัวมันแล้วครับมาคนเดียวด้วย ไปครับ ขึ้นดูผึ้งกันครับ ตัวเข้าตัวออกให้ลืมเลยครับ โดนก้อนน้ำครับ ถ้าก้อนน้ำมีเนี่ยก้อนใหญ่มากครับเนี่ย เอาครบกันครับ ไปขึ้นผึ้งกัน เสียท่าเลยครับ ตัวอ่อนเหลือนิดเดียวครับ เกาะอยู่นานครับดูจากตรงนี้ก็รู้ครับ คอนใหญ่มากครับ น้ำก็พอมีครับได้สักเอ็ม100หรือประมาณแบนหนึ่งนี่แหละครับดูแล้ว ตัวแม่ดูดน้ำใหญ่เลยครับ ก็ได้พอกินครับ ตัวอ่อนนี้ผมขอไปยำแล้วกันครับส่วน ก้อนน้ำนี้ก็ เอาไปทำยาครับ หาที่ตั้งกล้องไม่ได้นะครับ ก็คงต้องถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วตัดนะครับ ผึ้งกลับรังแล้วครับ เครื่องเขียนสั้นนะครับนี่ ไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ ไปครับขอตัดก่อนครับ ซูมดูก้อนน้ำชัดๆก่อนครับ มีน้ำอยู่ครับ นี่ครับตัวอ่อน ตัดไปดูผลงานข้างล่างอีกทีครับ ลงมาแล้วครับ นี่ครับรัง ตัวแม่ยังวิ่งอยู่เลยครับ รังก็ได้ประมาณสัก กิโลกว่าๆครับ ก้อนน้ำครับ ก้อนน้ำมีน้ำอยู่ครับ นี่ครับน้ำฉ่ำๆเลยครับ น้ำก็น่าจะได้สักครึ่งกิโลครับ ประมาณแบนหนึ่ง ก้อนใหญ่ครับแต่มันฝ่อครับฝนตก อ๋อเสียดายครับ และอีกอย่างรังมันก็แก่ครับมันดูด น้ำกินตอนที่ฝนมันตกครับไม่ได้หากินครับ น้ำหน้านี้ก็จะออกหวานๆเปรี้ยวๆครับ นี่ครับ ไม่ข้นครับ เป็นน้ำไม่ข้นไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะครับหน้านี้ ตามฤดูกาลแหละครับ แต่แค่นี้ก็พอได้กินครับ ตัวอ่อนสวยๆครับ เอาไปยำกินนี่อร่อยครับแต่แม่ผมไปเอาตัวออกแล้วก็ แกงสนอไม่ส้มครับ อร่อยเหมือนกันครับ นะครับรังผึ้งที่ตีเมื่อกี้ครับ อยู่ตรงนั้นครับ กำลังเข้าจับครับ ผมขึ้นต้นไม้ต้นเล็กๆนี่ไปครับ ไปครับกลับบ้านกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเราไปใส่แงบกันครับ เมื่อเช้านี้ใส่มา3หลังก็ได้เท่าที่คิดลงคลิปแล้วครับ หาอยู่หากินแบบบ้านๆแล้วครับเจออะไรก็เอานะครับ มีต่อรังหนึ่งครับอยู่ติดบ้านเดี๋ยววันไหนผมเอาผมถ่ายคลิปลงให้ดูครับถ้ามีโอกาส ไปครับกลับบ้านแล้วครับ เจอรังเดียวครับวันนี้ ไม่ได้ถ่ายตอนเดินดูครับเพราะว่า เดินดูมาเรื่อยเขาไม่คิดว่าจะเจอ อยู่ข้างนอกครับติดป่าโยคา ไปครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม